สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะค่ะอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการ คิดถึงโหยหา ทุกๆอย่างนะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็ขออนุโมทนากับสมาชิกที่ โอนเงินเข้ามาร่วมบุญนะคะ อาจารย์ได้นำเงินไปร่วมบุญนะคะ เป็นเงิน สามหมื่นสองพัน กว่าบาทจำไม่ได้ <laughs> นะคะอ่าประมาณนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับสมาชิกทุกท่านที่โอนเงินเข้ามาร่วมบุญนะคะ อาจารย์ได้เอาไปทำบุญอ่าที่เอาไปทำตรงนี้คือเป็นเรื่องของการอ่าเขาเรียกว่าหล่อต้นแบบนะคะ ที่อาจารย์บอกไปหล่อหลวงปู่ทวดแต่ว่าจะต้องหล่อต้นแบบขึ้นมาก่อน และเอาองค์จริงเนี่ยมาตั้งประทับไว้ก็จริงอยู่นะคะ แต่องค์ที่ว่าสูงอ่าสิบสี่เมตรเนี่ยก็คือจะเอาไปตั้งไว้ที่วัดเขากวดตรงบนเขานะคะ ซึ่งมองมาก็จะเห็นเด่นเป็นประกายเลย แต่ว่าองค์เนี่ยจะต้องเอามาหล่อเป็นต้นแบบก่อน ซึ่งจะเอามาวัดสเกลนะคะ สเกลขององค์ใหญ่ที่จะไปทำองค์ใหญ่เลยอะค่ะ ประมาณนั้นเนาะ ก็อาจจะแจ้งพลาดไปนิดนึงพอดี <laughs> เข้าใจว่าหล่อองค์จริงไม่ใช่หล่อเป็นต้นแบบนะคะ ในการทำวัดสเกลวัดตาม เอาไปอัตราส่วนหนึ่งต่อร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะอาจารย์ก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่เนาะนะคะ ต้องขออภัยด้วยแล้วก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกที่อยู่ วี ไอ พี กับอาจารย์ต่ายด้วยนะคะ ก็รอบนี้ก็มีคนรวยไปเนาะแต่อาจจะไม่มากพอเท่ากับรอบที่อื่นๆนะเหตุผลเพราะว่า มันเป็นเลขเก่านะคะ ซึ่งสมาชิกหลายๆท่านอาจจะมองว่ามันเป็นเลขเก่าไม่อยากเล่นไม่เอาคัดออกนะคะ ก็คือซวยไป <laughs> นะคะ ประมาณนั้นเนาะก็แต่ก็งวดนี้ก็ไม่อิ่ม กินก็ ก็ดีอะค่ะ แต่ว่ามันไม่อิ่มเท่ากับงวดนู้น <laughs> งวดนั้นจุกเลยนะคะ ประมาณนั้นก็ขอแสดงความดีใจด้วยเนาะก็มามาดูผลงานกันก่อนละกันนะคะ งวดของเลขดับบนเนาะนะคะ เลขดับบนงวดที่แล้วนะคะ ออกเจ็ดสองเรามาดูกันตุ๊ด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 แสดงว่าดับบนของเราเอาอยู่อ่านะคะ ประมาณนี้เนาะอ่าโอเคค่ะ อ่า ดับบนแล้วก็ต้องดับล่างนะคะ ดับล่างงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ ของเราออกสามศูนย์ก็ไม่มีตุ๊ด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 นั่น ดับบนของเราไอ้ดับล่างของเราเอาอยู่อีกแล้วนะคะ ดับสายแข็งของเราเอาเสียยางนั่นนี่ค่ะ เนาะเห็นไหมอ่าก็ต้องขอแสดงความดีใจนะคะกับสมาชิกเนาะอย่างน้อยมันเป็นเรื่องของการลดต้นทุนนะคะลดค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างที่ทำให้เราไม่ต้องไปลงทุนเยอะนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเลขเด็ดตาทิพย์นะคะงวดนี้เข้า นะคะสามศูนย์เนาะสามศูนย์เนาะแต่ก็อาจจะไม่ไม่ปรับปลื้มเท่าไหร่นะคะแต่เลขเด่นของอาจารย์คือหนึ่งห้าเจ็ดเลขวิ่งถือว่าเอาอยู่นะคะอ่าอ่าบนออก แปดเจ็ดสองนะคะแต่ด้วยใจอาจารย์เองอะสองไม่เด่นวันนั้นจริงๆสองไม่เด่นแต่มันไปเด่นไปเด่นเลขห้าเลขหนึ่ง เลขเจ็ดสามตัวนี้หนึ่งห้าเจ็ดแต่กลับไม่ออกเลยนะคะไปออกเจ็ดตัวเดียวเนาะก็ก็ยังเข้าอยู่นะสามศูนย์เนาะแล้วก็ส่วน วี พี ของอาจารย์ต่ายอาจารย์ให้ไปเจ็ดสองก็ต้องดีใจด้วยนะคะประมาณนี้อ่ะ เรามาดูเลข สูตรหนึ่งนะคะวันนี้อาจารย์บอกเด่นเจ็ดใช่ไหมคุณก็ไปดูที่ล็อกเจ็ดนะคะลากลงมาคือเจ็ดสองแปดเลขออกแปดเจ็ดสองนี่นะคะต้องบอกก่อนว่าสูตรหนึ่งเข้าทุกงวด ไม่แต่ มีข้อแม้นะคะเบิ้ลหามไม่นับทำไมล่ะเอาไม่อยู่นะเอาไม่อยู่ต้องเป็นสูตรสองนะคะไม่หวั่นแม้หวั่นมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะต้องเอาอยู่นะคะแต่สูตรเนี้ยข้อดีของมันคือตัวเลขมันน้อยนะคะล็อกหนึ่งก็จะมี สิบถึงสิบห้า ตัวเท่านั้นไม่ได้เยอะเลยแต่บางท่านก็จะเล่นไม่เป็นไม่ไม่เข้าใจอาจารย์ก็จะเปิดคอร์สสอนในส่วนของการศึกษาในส่วนของสูตรหนึ่งเล่นอย่างไรไม่ให้ขาดทุนนะคะค่าเรียนเพียง สองพัน เท่านั้นเองแต่คืนทุนมาตั้งแต่งวดแรกแล้วนั่นนี่ไงนี่ไงอืมอืมนั่นนะคะประมาณนั้นเนาะรับรองว่าไม่ขาดทุนค่ะกำไรแน่นอนเนาะนะคะขอให้คุณเพียงรู้หนึ่งตัวเท่านั้นเองเนาะจะรู้ได้อย่างไรในชั่วโมงเรียนอาจารย์มีสอนค่ะนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เลขทักษาพารวยเนาะทักษาพารวยงวดที่แล้วนะคะออกสองเจ็ดเจ็ดสองบนนะคะแล้วก็ธกสสี่สองเนาะเรามาดูงวดนี้กันนะคะงวดของวันที่ หนึ่งกรกฎาคมนะคะอาจารย์ให้ วันคนเกิดวันอาทิตย์นะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แปดแปดแล้วก็เก้าหนึ่งนะคะ อ่าเป็นอย่างไรเขาบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนใจร้อนนะคะทำอะไรต้องทำให้ได้ดั่งใจแต่เป็นคนที่มีจิตใจอารีนะคะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมนะคะประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็เป็นคนชอบสั่งชอบสอนชอบชี้แนะชอบช่วยเหลือชาวบ้านเขานะคะอย่างแบบนี้นะคะแต่ถ้าถามถึงเรื่อง อ่ามีอ่าไพ่ของ Oracle นะคะเป็นไพ่ของผู้หญิงยื่นดอกไม้ให้เนาะก็กลายเป็นว่า คนเกิดวันที่มีจิตใจที่เอื้ออารีชอบช่วยเหลือคนมีอะไรก็แบ่งปันนะคะประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นเลขที่ดีเลขหนึ่งถามว่าจะมีโชคไหมคุณมีโอกาสนั้นแน่นอนเพราะว่าผู้หญิงส่งดอกไม้หมายถึงเรื่องของการส่งโอกาสส่งดีๆโดยเฉพาะผู้หญิงคนนั้นมีขั้นไหนล่ะก็นี่ไงนี่ไง นี่ไง <laughs> นะคะประมาณนี้เนาะโอเคค่ะต่อไปค่ะคนเกิดวันจันทร์นะคะได้เลขสองศูนย์ สองสอง สองห้า สองเจ็ดแล้วก็เก้าสองนะคะอาจารย์จับได้ไพ่ของ Judgment เขาบอกว่าช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์หมั่นทำบุญหน่อยนะเพราะว่ามันเหมือนกับทำอะไรติดติดขัดขัดทำอะไรเหมือนอาจจะไม่ค่อยราบรื่นดีนะเหมือนมีอุปสรรคมีปัญหานะคะประมาณนั้นก็หมั่นเพียรทำบุญให้มากขึ้นนะคะบริจาคเลือดก็ดีหรือทำบุญโลงศพก็ดีบริจาค น้ำอะไรก็ได้ค่ะนะคะตามนั้นเลยเนาะนะคะก็จะมีโชคมีชัยเกิดขึ้นนะคะก็ กุศลผลบุญที่เราทำกำลังจะใกล้มาแล้วนะอีกนิดนะอีกนิดนะนะเขาว่างั้นเรื่องของการงานอาจจะเจอเจ้ากรรมนายเวรอยู่นะคะคอยรังควานทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจได้ไหมได้นะคะในเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็ ดูแลกระเป๋าตังค์นิดนึงนะคะอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพราะมันมีรายจ่ายหลายทางเข้ามาเนาะในเรื่องของโชคลาภก็เล่นพอประมาณแล้วกันนะคะโอเคค่ะแล้วก็อาจารย์ได้ไพ่ของ Oracle เป็นไพ่ของ รูปหัวใจนะคะถูกค้อนทุบดังนั้นเขาบอกว่าในเรื่องของความรักอาจจะเจอความรักที่ไม่จริงใจหรือความรักที่ ไปด้วยกันต่อไม่ได้แล้วอะค่ะประมาณนั้นหรือความจริงใจของเรามันสูญเปล่าไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะคะประมาณนั้นเนาะโชคลาภก็เล่นพอประมาณนะคะส่วนวันอังคารค่ะได้เลขสามสาม สามห้า สามหก สามแปดแล้วก็สามเก้าเนาะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า The World ก็บอกว่าช่วงนี้คนเกิดวันอังคารจะมีลักษณะของชีพจรรองเท้าอยู่นะเดินทางบ่อยนะคะเป็นคนที่มีขอบหรือมีกฎเกณฑ์ของตัวเองค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็เป็นคนเปิดเผยจริงใจได้ไหมได้นะคะเป็นคนที่มองโลกการไกลได้ไม่ได้สามารถทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของความรู้ความสามารถต้องบอกเลยว่าคนวันอังคารไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนค่ะช่วงนี้ก็ อาจจะมีเรื่องของหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะไพ่ที่อาจารย์หยิบได้ก็คือไพ่ของ เป็นคนแบกโลกก็เหมือนน้องว่าคนวันอังคารช่วงนี้เหมือนแบกภาระอะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแบกภาระเรื่องชาวบ้านเขาได้ไหมได้นะคะบางทีไม่ใช่เรื่องของตัวเองอะเข้าไปยุ่งไปช่วยเหลือจนตรงนี้รู้สึกว่าเป็นภาระหรือหนักเหนื่อยได้ไม่ได้เรื่องของโชคลาภก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะนะแต่ว่า คนวันอังคารจะช่วยเหลือใครก็ต้องดูกำลังของตัวเองด้วยละกันนะคะว่าเราพอที่จะทำได้ไหมเนาะนะคะต่อไปค่ะคนวันพุธได้เลขสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม เก้าศูนย์แล้วก็เก้าสี่นะคะอาจารย์หยิบได้ไพ่ของคำว่า Magician เนาะก็บอกว่าคนเกิดวันพุธเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนรอบรู้รู้หมดทุกเรื่องถามได้ตอบได้เอาดุลเอ้ยเอ้ยนั่นว่างั้นเลยนะคะแต่เป็นคนใจร้อนเป็นเป็นคนเก่งสามารถหาเป็นที่ปรึกษาให้ได้ไหมได้นะคะเป็นที่ปรึกษาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยเป็นเจ้าคนในคนดีไหมดีก็อยากเป็นอยู่แต่มันไม่ได้เป็นเนื้อว่างั้น เป็นเจ้าของธุรกิจได้ไหมได้นะคะว่างั้นเลยเนาะถามได้ตอบได้คนนี้ถือว่าเป็นคนเก่งจริงๆนะคะแต่ถ้าถามเรื่องของการเสี่ยงโชคอาจารย์แนะนำว่าเล่นได้เป็นเล่นไปซื้อแถวเอ่อลอตเตอรี่แถวสถานที่ราชการได้ไหมก็ได้นะคะคนนี้เนาะฝันแม่นด้วยนะคะได้ไพ่ของคำว่า ไพ่ออราเคิลเป็นผู้ชายถูกปักหลังแล้วก็จะมีงู อยู่บนหัว พันกิ่งไม้อยู่บนหัวนะคะก็บ่งบอกว่าคนวันพุธถึงแม้จะเป็นคนเก่งอะไรก็ตามนะคะแต่ก็ระวังภัยข้างหลังที่เรา คาดไม่ถึงได้ไหมได้อาจจะเกิดขึ้นมาได้ดังนั้นทำอะไรต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าไพ่ Magician ฟ้องบอกว่า รู้หมดทุกเรื่องเลยยกเว้นเรื่องตัวเองนะคะซึ่งไพ่ Oracle ก็ฟ้องอยู่ค่ะนะคะดังนั้นต้องระวังคำพูดเอกสารสัญญาเงินกู้เงินค้ำประกันต้องมากๆให้ระวังด้วยนะคะต่อไปวันพฤหัสค่ะได้เลขห้าศูนย์ ห้าห้า ห้าหก ห้าแปดแล้วก็เก้าห้าเนอะได้ไพ่ของคำว่า Chariot นะคะเขาบอกว่าคนเกิดวันพฤหัสเป็นคนเก่งเป็นคนชอบสั่งชอบสอนชอบชี้แนะชอบช่วยเหลือชาวบ้านเขานะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะทำทำคุณบูชาโทษได้ไหมก็ได้เรื่องของการงานถือว่าโดดเด่นเป็นคนเก่งนะคะเป็นที่ยอมรับของสังคมได้ไม่ได้แล้วก็ เรื่องของความรักอาจจะไม่ได้โดนใจนักทีเดียวนะคะอาจจะประมาณว่าระวังเรื่องของความรักรักซ้อนได้ไหมได้หรือความรักที่ คุยกันแล้วไม่กี่คำก็ต้องแงงงแงงกันอะไรอย่างนั้นนะคะประมาณนั้นแต่เรื่องของฝีไม้ลายมือต้องบอกเลยว่าคนวันพฤหัสไม่เป็นรองใครค่ะนะจ๊ะได้ไพ่ของคำว่า ไพ่ Oracle ได้ไพ่ของคำตาชั่งที่ข้างหนึ่งเป็นเงินอีกข้างหนึ่งเป็นดอกบัวดังนั้นคนวันพฤหัสแม้จะเป็นคนที่มีศีลธรรมมีคุณธรรมมีจริจริยธรรมเป็นสิ่งที่ดีแต่ดาวการเงินของเขามันบอกว่าให้ระวังเงินเหนือคุณธรรมนะคะบางทีเวลาเราทำอะไรเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องยัดใต้โต๊ะไหมอะไรไหมเพราะว่าสิ่งที่เราตรงไปตรงมาบางครั้งมันก็ ไม่ผ่านนะคะประมาณนั้นเนาะถ้าเรื่องของการเสี่ยงโชคอาจจะต้องลงทุนให้เต็มที่นั่นแน่โอ้โหอาจารย์เหมือนเปิดทางไงไม่รู้นะคะวันศุกร์ค่ะหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่แล้วก็หกเก้านะคะได้ไพ่ของเขาว่า the the river นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้มีเรื่องหลายๆอย่างที่ทำให้คนวันศุกร์ต้องคิดและตัดสินใจมากมายแก่กอสิ่งที่เขาคิดอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองในเรื่องของความรักระวังเรื่องของรักต้องห้ามนะคะต้องระวังให้มากๆเนาะตัดสินใจให้ดีๆตัดสินใจมั่นคงเนาะเจอเขามีเจ้าของก็อย่าไปยุ่งกับเขาละกันนะคะในเรื่องของการงานถือว่าโดดเด่นนะคะมีงานหลายอย่างเข้ามาเลือกได้ไหมได้เรื่องของการเงินถือว่าโอเคค่ะถึงแม้คุณจะติดขัดติดปัญหาอะไรก็ตามจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะไพ่อาจารย์ได้ไอ้ไพ่ Oracle ของอาจารย์ได้เป็นมือถือเศษเหรียญเศษตังค์เนาะมันบอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกลึกๆอยู่ในใจอะค่ะของคนเกิดวันศุกร์ใช่ไหมอืมนะคะคนเกิดวันศุกร์มันบอกว่า เงินที่หามาได้เงินที่อยากจะได้มันอาจจะ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเต็มความต้องการของเรานะคะก็ต้องอดทนต้องสู้ๆเนาะมันอาจจะรอโอกาสรอคนมาช่วยเหลือเรื่องของการเงินก็ได้แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านได้ค่ะนะคะต่อไปวันเสาร์ค่ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดแปดค่ะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า Emperor จึงบ่งบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนเก่งเป็นคนที่มุมานะเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว มุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จนะคะนะประมาณนั้นเป็นคนที่กล้าที่จะทำกล้าที่จะลุยนะคะก็ถือว่าเป็นคนเก่งคนคนเก่งเลยเนาะนะคะช่วงนี้อาจจะแบกภาระหลายๆอย่างเข้ามาให้เหนื่อยได้ไหมได้แต่ถามว่าจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินและความรักไหมบอกเลยว่าโดดเด่นจริงๆค่ะนะคะแล้วก็ จะมีโอกาสของการไต่เต้าไปสู่ตำแหน่งงานที่สูงขึ้นหรือมีรายได้ที่มากขึ้นได้ไหมได้นะคะส่วน ไพ่ออราเคิลของจันได้เป็นดอกบัวพ้นน้ำก็หมายถึงว่าคุณคุณพ้นอุปสรรคพ้นปัญหาแล้วคุณกำลังเจริญก้าวหน้างอกงามไปในสิ่งที่ดีและคนชื่นชมด้วยก็ต้องแสดงความดีใจกับคนเกิดวันเสาร์ด้วยนะคะประมาณนี้เนาะก็หมดไปแล้วค่ะกับทักษาพารวยเจ็ดวันนะคะจะมีโชคมีชัยไหมไม่รู้นะคะแต่บอกได้เลยว่าอยากให้สมาชิกของเราดูในส่วนของทักษาพารวยให้เยอะๆเพราะอะไรคะมันเข้าทุกงวดเนาะมากน้อยว่ากันไปแต่ต้องเข้าทุกงวดเนาะดังนั้นอยากให้ดูเผื่ออ่าเป็น guideline ในการเลือกเล่นก็ได้ก็ยังดีเนาะนะคะโอเคค่ะก็พูดจบไปแล้วนะคะในส่วนอ้อลืมให้แคปหน้าจอลืมอ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture โอเคนะคะขออนุญาตวางก่อนเนาะนะคะก็ ท่านใดอยากจะเข้า วี พี อาจารย์ต่ายไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่ฮัลโหลมาหาอาจารย์ต่ายหมายเลขนี้ค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ดค่ะนะคะ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรเป็นอันเดียวกันเนาะจำง่ายศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด สองที หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ดนี่นะคะพยายามหาเบอร์ง่ายๆจำง่ายๆมาให้สมาชิกได้ติดตามได้เนาะแต่บางท่านบางบอกว่าโทรเบอร์เก่ายังได้ไหมยังได้อยู่ค่ะ ไอ ดี ไลน์เดิมได้ไหมยังได้อยู่ค่ะแต่แนะนำให้เป็นเบอร์ใหม่เนาะเพราะว่าเนื่องจากเบอร์เก่าอันเนี้ย ไลน์อันเนี้ยมันเริ่มเต็มนะคะกลัวมันจะ ติดต่อยากนิดนึงก็เอาเป็นเบอร์ใหม่ละกันเนาะจัดให้แล้วจัดไป <laughs> นะคะหมายเลขนี้เนาะ โอเคค่ะนะคะท่านอยากจะเข้า วี พี ของจันต่ายเพียงบูชาหินหนึ่งเส้นอาจจะเป็นหมายเศรษฐีนะคะหนึ่งเส้นจะได้ วี พี ของจันต่ายสามงวดนะคะได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ได้ ได้ วี พี เอ่อได้ได้ ได้ วี พี อาจารย์ต่ายสามงวดได้แล้วได้สูตรหนึ่งนะคะหนึ่งสูตรฟรีนะคะหนึ่งสูตรเลยเนาะนะคะสามเส้นนะคะจะอาจจะเป็น tiger eye นะคะหรือปีเสี้ยเปลี่ยนสีหยกเขียวหินถูกหวยนะคะหรือปีเสี้ย หยกน้ำผึ้งที่มีปีเสี้ยสองตัวนะคะตัวผู้กับตัวเมียเนาะนะคะเราจะไม่ทิ้งกันใช่ไหมที่รักนี่ <laughs> นะคะหรืออาจจะเป็นอันนี้เลยค่ะรูปประคำนะคะเป็นหินถูกหวยหรือจะเป็นสีดำก็มีหรือจะเป็นสร้อยคอก็มีนะคะมีหลายแบบค่ะพิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้แล้วไปพิจารณาเอานะคะสามเส้นนะคะคุณจะได้เอ่อ วี พี ของอาจารย์ต่ายสิบงวดนะคะได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้ง สูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะประมาณนี้แล้วก็ได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสิบงวดด้วยเนาะนะคะสำหรับสมาชิกท่านไหนยังอยากจะได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปฏิทินค่ะนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะตอนนี้เหลือเพียงห้าเล่มสุดท้ายแล้วหมดแล้วหมดเลยเนาะนะคะอยากได้ก็กิ้งก้างกันเข้ามานะคะหนึ่งเล่มมูลค่า หนึ่งพัน บาทค่ะนะคะ ท่านใดอยากได้ก็ฮัลโหลเข้ามาแล้วกันนะคะประมาณนี้เนาะก็อาจจะใช้เวลาเยอะแล้วอาจารย์อาจจะต้อง bye bye นะคะก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์ให้อาจารย์นิดหนึ่งค่ะนะคะกดไลค์เพื่อเป็นการให้รางวัลหรือให้ให้กำลังใจนะคะจะได้ผลิตผลงาน เด่นๆกันมาและรีบออกคลิปเร็วๆให้หน่อยนั่นนะคะหลายท่านโทรมาไลน์มาอาจารย์ขอออกไลน์ออกคลิปเร็วๆหน่อยนะก็กดไลค์ให้อาจารย์สิคะนะรออะไรอยู่กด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 นะคะหรือกด subscribe หรือกดติดตามให้อาจารย์อาจารย์จะได้มีกำลังใจออกคลิปเร็วๆให้กับแฟนคลับเราทุกคนค่ะหรือเป็นการบอกต่อก็ได้นะคะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยกดติดตามให้อาจารย์หน่อยอาจารย์เขาจะได้มีกำลังใจรีบออกคลิปให้ เลขมันไม่ขึ้นสักทีหนึ่งเลยเนาะก็อยากได้เร็วๆช่วยกันหน่อยละกันนะคะอาจารย์จะได้มีกำลังใจรีบออกคลิปให้ไม่ใช่อะไรนะคะวันนี้อาจจะต้อง bye bye สำหรับในวันนี้นะคะ ท่านใดอยากติดตามผลงานของอาจารย์ต่ายก็สามารถกดติดตามได้เลยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งสองขีดกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนนะคะวันนี้ bye bye ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ